กราบสวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮาก็มาเข้าประเด็นฮ้อนประเด็นแห้งกันเลยกันแล้วกันนะคะพี่น้องจ้าก็ตามข่าวเว้าตามข่าวอีกคือเก่านั่นแหละเด้อค่ะพี่น้องป้องปายเด้อผู้ใดก็สิได้เห็นไปหลายแล้วล่ะพี่น้องป้องปายเพราะว่าสื่อใหญ่เพิ่นก็ได้กระจายข่าวไปแล้วนะคะลงข่าวไปแล้วนะคะว่าลุงนะคะพี่น้องจ้าลุงกระชากไมค์ทำพยายามจีแบบคล้ายๆว่าสิทำลายนะคะพี่น้องป้องปายจ้านะคะตามที่เฮาเบิ่งในคลิปนั่นแหละพี่น้องจ้านะคะเนาะเพิ่นไปกระชากไมค์นักข่าวไปชากกันลุงอ่ะ ลุงไปกระชากไมค์นักข่าวไปพักเอิกไปตบหลังเขาแล้วก็ไปกระชากหน้ากากเขานะคะพี่น้องป้องปายจ้ามันเป็น มันเป็นอาการที่มันเป็นอาการที่บ่เหมาะสมนะคะมันบ่เหมาะสมมันบ่สมควรเฮ็ดนะคะเพราะว่า ลุงฟิวขาด ลุงฟิวขาดลุงขาดสติแล้วนะคะ ลุง บ่รู้ว่าลุงคิดอีหยังอยู่ณตอนนั้นนะคะพี่น้องจ้าอาจจะ มีความในใจ นะคะมีความในใจลึกๆนะคะเก็บกดหรือหยังก็ตามแต่แต่ก็บ่สมควรที่จะเฮ็ดลุงน่าจะรู้ดีว่าลุงยืนอยู่หน้ากล้องทั้งสื่อใหญ่สื่อสื่อหลักแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์นะคะหลายๆคนทั้งเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ล้อมข้างล้อมแอวลุงหรือที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาเจ้าเข้าไปทำข่าวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไป อ่าสำรวจ ท่อนไม้ตะเคียนนั่นนะคะพี่น้องปองไปจ้าแล้วนักข่าวที่เขาลงไปเขาก็ต้องต้องการที่จะรู้ว่าท่อนไม้เนี่ย เจ้าแม่โสโสระพีเนี่ยเป็นต้นไม้ตะเคียนแท้บอนะคะเขาก็ต้องติดตามข่าวเขาก็ต้องเสนอข่าวทั้งสองด้านนะคะพี่น้องเพื่อให้คน อ่า เอฟ ซี และก็คนติดตามข่าวได้หูว่ามันแม่นไม้อีหยังแท้แน่นอนนะคะก็เพื่ออยากหูความจริงว่ามันเป็นไม้อีหยังแท้แน่นอนแต่การกระทำของลุงมือนี้ ไม่เหมาะสมอย่างแรงนะคะพี่น้องปองปายบ่เหมาะสมอย่างแรงนะคะบ่น่าจะไปเฮ็ดกับนักข่าวแบบนั้นเลยนะคะจากที่มีเรื่องเล่าใหญ่ๆอยู่แล้วก็เป็นอันว่ามีมากขึ้นนะคะพี่น้องปองปายจ้านะเป็นมีมากขึ้นลุงเป็นมีเรื่องเล่ามากขึ้นนะคะตอนนี้เขาก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะคะบ่แม่นไม้ตะเคียนแล้วก็ บ่มีสิทธิ์ครอบครองกับผิดกฎหมายอีกเขาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะพี่น้องนะคะ นอนบ่หลับไปอีกแล้วค่ะนะคะนอนบ่หลับไปอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้านะคะแต่วันนี้ตกใจนะคะมาดามนี่ตกใจเลยที่เห็นข่าวแบบนี้ไม่น่าเลยนะลุงไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ้าก็เข้าใจอยู่ว่าลุงมีปัญหามาหลายอย่างนะคะแต่ต้องตั้งสติแน่นะคะนะนี่แหละคือการที่ว่าบ่รับฟังหรือบ่อ่า เอามีคนแนะนำค่ะมีคนแนะนำคนหวังดีลุงบ่รับฟังลุงตัดออกลุงตัดเขาออกบ่รู้ว่าลุงไปฟังอีหยังลุงไปฟังไผนะคะลุงถึงกลายเป็นคนแบบนี้ทั้งทั้งที่ก่อนตำอีตำออกเคยบอกไปแล้วว่านักข่าวติดตามลุงตั้งแต่มือแรก นะคะตั้งเต้าตั้งแต่มือแรกที่ว่าข่าวน้องหายน้องเสียชีวิตน้องหายไปนะคะตามติดชีวิตลุงนะคะอยู่กับลุงเป็นคนที่หูจักกันมาตั้งหลายเดือนนะคะคุกคีอยู่ในนั้นนักข่าวกับคุกคีอยู่กับลุงมาตลอดแทบสิทุกมือนะคะแต่ลุงมือนี่ลุงมาเฮ็ดกับนักข่าวแบบนี้ คือมันไม่เหมาะสมมันไม่น่ารักเลยมันบ่ มีอีหยังที่ที่ที่จะเฮ็ดให้ นะคะมาดามก็เป็นผู้หนึงเคยให้กำลังใจลุงมานะก็บอกแล้วว่าเป็นกำลังใจมาก ก็เสียความรู้สึกที่ได้เห็นแบบนี้ นะคะที่ได้เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นมาหลายๆอย่างแล้วล่ะก็สังเกตเบิ่งสิตามข่าวเนี่ยก็มีเห็นมาหลายๆอย่างแล้วนะคะในการที่บ่เหมาะสมการทำ วางตัวบ่เหมาะสมนะคะลุงบ่แม่นคนธรรมดาลุงบ่แม่นคนชาวบ้านกอกๆแก๊กๆคือเก่าลุงกับป้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงสิเฮ็ดอีหยังสื่อเขาก็ต้องติดต้องตามนะคะ จะสิมาให้เลือกลงแต่ด้านที่ดีบ่ให้เลือกลงด้านอีกด้านนึงมันเป็นไปบ่ได้นะคะเขาก็ต้องทำหน้าที่ตอนนี้นักข่าวเขาก็สิไปแจ้งความเอาไปมาก็มี คดีความมาอีกหลายอย่างในสิทางฟังด็อกเตอร์ฟิต ในสีทาง นักข่าวที่สิไปแจ้งความแล้วก็สิในสิเรื่องอ่า เงินบริจาคนั่นอีกนะคะสิแม่นอีหยังสิเข้ามาอีกบัดที่นี้เราก็การครอบครองใหม่อีกนะคะพี่น้องการครอบครองใหม่อีก ครอบครองบ่ถือกฎหมายนะคะบ่ได้จักประเด็นแล้วจักคดีแล้วบัดที่นี้ที่จะเข้ามานะคะแต่ลุงมาเฮ็ดแบบนี้อีกนะคะพี่น้องจากที่คนจากที่กำลังใจที่สิให้ลุง บางทีมันมันรับบ่ได้นะคะพี่น้องมันตกใจนะคะมันตกใจ ที่ลุงเฮ็ดเห็นว่าเฮ็ดน่าสงสารมาตลอดนะคะน่าสงสาร น่าสงสารแล้วก็เป็นคนที่น่าเห็นใจ นะคะแต่มื้อนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะบ่แม่นแล้วเป็นคนละคนไปแล้ว จักเป็นไผนะคะ จักแม่นไผ ผีบ่ได้สิงดอกที่จริงอาจสิเป็นนิสัยหรือว่าเป็น โตตน ของของลุงเองก็บ่ฮู้ได้นะคะแต่ว่าเห็นแล้วว่า ไม่น่าเลยนะคะบ่น่าเลยนะคะบ่น่าเลยอีหลีนะคะพี่น้องป้องปายจ้านะกับ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนก็ขอให้มีสติใส่สตินะคะใส่สติในการฟังการเบิ่งในข่าวในหยังนำนะคะพี่น้องป้องปายสิบอกว่าสื่อสื่อหลักเขาโจมตีนู่นนี่นั่นมันบ่แม่นดอกค่ะพี่น้อง สื่อเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะพี่น้องทำหน้าที่ของเขาไปนะแล้วก็เบิ่งเอาว่าผู้ใด เป็นจังใดนั่นแหละค่ะพี่น้องป้องปายเนาะผู้ใดเป็นจังใดนะคะผู้ใดเป็นจังใดแน่ เฮากับพิจารณาเอานะคะใส่วิญญาณใส่พิจารณาในการรับชมรับฟังเอานะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าข่าวอีดีมาดามก็ติดตามดิสิติดตามข่าวช่องหลักนี่แหละค่ะเป็นหลักเลยนะคะจังเบิ่งจากข่าวช่องหลักก่อนแล้วก็จังสิไปเบิ่งข่าวช่องเล็กช่องน้อยช่องที่ว่าเฮาซื้อซื้อเอ่อเชื่อถือได้กับอันที่เป็นยูทูบเบอร์ทูบเบอร์ช่างต่อไปเฮาก็มาดามก็จังไปเบิ่งจังสั่นนะคะพี่น้องแต่อันดับแรกเลยก็คือต้องเบิ่งข่าวช่องหลักก่อนนะคะข่าวช่องหลักก่อนอันนี้คือมาดามเองเด้อตัวมาดามเองนะคะพี่น้องปองไปจังใดเขาก็เฮ็ด หน้าที่ของเขานะคะพี่น้องจ้าเนาะกับเพื่อที่จะหาความจริงออกมาให้ประชาชนคนเบิ่งข่าวคือเฮาเนี่ยให้ฮู้ให้เห็นนะคะให้รับรู้ นะคะแต่มื้อนี้มาได้ได้มารับรู้ในพฤติการพฤติกรรมหรือการกระทำ ของลุงแบบนี้ คืออันที่ลุงเฮ็ดมา ดีๆมาตลอดน่าสงสารมาตลอดมันหมดมันหมดเลยค่ะสำหรับสำหรับมื้อนี้นะคะ เข้าใจว่ามีปัญหาหลายด้านแต่ว่าต้องควบคุมต้องต้องต้องควบคุมสติจักหน่อย การในเมื่อลุงบ่ให้สื่อหลักเขาสัมภาษณ์ แล้วลุงเสียความเป็นธรรมใสมาให้ตัวเจ้าของ นะคะเขาสิเอาความเป็นธรรมมาจากไสคันลุงบ่ให้สัมภาษณ์เขาอ่ะ อืมลุงบ่ลุงลุงตัดขาด ตัดขาด คนที่หวังดี นะบ่บ่ได้ตัดขาดบ่ได้ว่าว่าตัดขาดโดยคำเว้าแต่เป็นการกระทำนะคะเป็นการกระทำคนเขาก็หูแล้วดอก ตัดขาดคนหวังดีตัดขาดคนที่ซอยเหลือคนที่เมตตา ตัดขาดสื่อหลัก ที่เคย เคยอยู่ใกล้ชิดกันเคยเคยติดตามข่าวลุงมาตั้งเจ็ดแปดเดือนลุงกะมาเฮ็ดแบบนี้ซะนะคะอันนี้ก็หมดคำสิเว้านะคะพี่น้องปองไปก็ขอให้พี่น้องติดตามข่าวก็ให้มีสติกันนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้าเนาะค่ะอันผู้ใดผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะเด้อผู้ใดถือก็เว้ากันไปตามถือนะคะพี่น้องจ้าเฮาสิไปอ่า สิไปสิเฮ็ดให้ผิดเป็นถูกเฮ็ดให้ถูกเป็นผิดบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นแค่คนเบิ่งข่าวติดตามข่าวนะคะให้กำลังใจได้นะคะเว้าได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้นะคะเฮ็ดบ่ได้จังซั่นดอกค่ะพี่น้องจ้าต้องเบิ่งตามข่าวแล้วก็คือเฮ็ดได้อย่างเดียวก็คือพิจารณา พิจารณาตามข่าวเอาการกระทำการที่เฮาเห็นนี่แหละค่ะพี่น้องป้องปายจ้าเนาะเอาเป็นว่าแค่นี้ก็แล้วกันเด้อค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็ขอเว้าแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าตกใจนะคะตกใจแล้วก็ บ่น่าเชื่อนะคะพี่น้องป้องปายต่อไปก็สิเบิ่งเบิ่งไปอีกค่ะพี่น้องว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนะคะคดีของน้องก็ใกล้เข้ามาตลอดแล้วนะคะตอนนี้ก็ อ่ามันก็ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องนะมันชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะพี่น้อง เฮาเบิ่งข่าวเฮาก็อาจจะรู้ไปแล้วล่ะค่ะว่าเป็นไผแต่ว่าก็ต้องติดตามจนกว่ามันสิสิ้นสุดพุ่นล่ะพี่น้องเนาะก็คือ บ่แม่นติดตามหมดคืนหมดคืนหมดวันเด้อพี่น้องเด้อก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของนำนะคะพี่น้องหาอยู่หากินเจ้าของนำพร้อมนะคะพี่น้องเนาะก็อย่าเอาชีวิตของเฮาเข้าไปใส่นำมันนี่เกินไปมาดามมาเว้ามาหยังก็คือเห็นมาเห็นมาเบิ่งมาแล้วก็เออก็เลยเข้ามาเว้าว่าเอออันนี้ก็ขอเว้าแน่ว่ามันบ่เหมาะสมมันบ่น่าเลยนะคะบ่น่าจะเฮ็ดแบบนี้ลุงบ่น่าจะเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้องปองไปเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกในทางที่บ่ดี นะคะบ่แม่นในทางที่ดีแล้วนะคะบัดทีนี้มันสิเป็นในทางที่บ่ดี นะคะเพราะว่าคนได้เห็นประชาชนคนได้เห็นกับตาแล้วนะคะที่ที่ที่ลุงเฮ็ดแบบนี้ที่มันออกมาแบบนี้นะคะอารมณ์นี่น่ากลัวความโมโหพาโตตกต่ำนะคะพี่น้องป้องปายจ้ะคำโบราณยังใส่ได้ตลอดเวลานะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ตลอดเวลาคือกันนะคะตลอดมาและก็จะตลอดไปขอไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายค่ะ